แต่ถึงยังไงเราก็ไม่ต้องไปนะคราวนี้ในเมื่อเราได้บทเรียนมาถึง2ครั้งแล้วไม่ต้องไปแล้วก็ยกเลิกนะ MOU 43 ยกเลิก MOU 44 ไปเลย
อืม
นะแล้วก็ยกเลิกไอ้คณะกรรมการ JBC GBC RBC นะ แล้วก็คณะกรรมการเทคนิค ชายแดนยกเลิกไปเลยเพราะว่าในเมื่อเขตแดนมันมีแล้วในเมื่อเขมรเนี่ยมันยืนยันมันจะใช้แผนที่หนึ่งไอ้สนธิสัญญา นะครับสยามฝรั่งเศสในเมื่อมันใช้ตรงนี้แล้วก็หลักเขตมันก็มีอยู่แล้วเขาปักปันเสร็จมาแล้วนะก็ให้มันอยู่อย่างนี้ไปเลยนะเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ย ถ้าปล่อยให้เขมรมันอ้างสิทธิ์ทับซ้อนอยู่อย่างเงี้ยไม่จบผมบอกให้เลย
อืม
เดี๋ยวมันก็จะต้องหาเรื่องเราอย่างนี้ไม่จบนะครับแล้วเรามันก็จะลุกคืบมาแย่งดินแดนเราไปอยู่เรื่อยๆทุกวันนี้นะมันเข้ามาในพื้นที่นะครับที่มันอ้างสิทธิ์ทับซ้อนเนี่ยเห็นไหมมันส่งคนเข้ามาสร้างหมู่บ้านแต่ของเราเข้าไปไม่ได้มันเข้ามาได้ฝ่ายเดียวเนี่ยมันยุติธรรมตรงไหนล่ะครับ
อืม
นะ หลักเขตแรกคือที่ช่องสงำเนี่ยหลักเขตที่1เนี่ยถ้ามันขยับเข้ามาในเขตแผ่นดินไทยเนี่ยตลอดแนวชายแดนเนี่ยคุณจิตลองคิดดูนะ
ค่ะ
มันจะทำให้หลักเขตสุดท้ายหลักเขตที่73เนี่ยนะครับที่ปักอยู่บนยอดเขานะครับที่จังหวัดตราดเนี่ย มันจะต้องเลื่อนเข้ามาอีก แล้วมันจะทำให้การลากเส้นในอ่าวไทยเนี่ยกัมพูชามันจะได้เพิ่มขึ้นมาอีกเข้าใจยัง
อืม อืม
การแบ่งผลประโยชน์ในอ่าวไทยเนี่ยกัมพูชาจะได้เปรียบ ไทยเพิ่มขึ้นเลย แต่ในหลวงรัชกาลที่5เนี่ยท่านพระปรีชาสามารถมากท่านได้ไปวางแนวเอาไว้ชัดเจนท่านได้พูดเอาไว้ชัดเจนและท่านก็ประกาศไว้แล้วว่าประเทศไทยเนี่ยนะแนวเขตของเราชัดเจนอยู่ตรงไหนตรงไหน เนี่ยนะครับนี่ท่านในหลวงร.9ไม่ทำไว้นะโอ้โหจะมีปัญหาแต่ตอนนี้เขาก็พยายามที่จะให้มันมีการเปลี่ยนแนวเขต นะตามแผนที่1:200,000ซึ่งเราอย่ายอมเด็ดขาด
อืม
นะครับอย่ายอมเด็ดขาดเลยเพราะเรา
ค่ะ